สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้จะมาตามสูตรหวยรายวันของเซียนวาปีปทุมนะคะ งวดวันศุกร์ที่ 24 นะคะท่านผู้ชม หลังจากงวดที่ผ่านมา เลขห้าน้อยของเซียนเฮาเขารั่วๆแตกรั่วๆสามน้อยรวดเลยนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาปังอีหลีนะคะ เลขเซียนวาปีเฮานะคะ เข้าตั้งแต่น้อยพิเศษมาเลยนะคะ น้อยพิเศษเลขที่ออกคือ 84 กับ 83 นะคะ 83 ตัวนี้เป็นตัวเน้นที่พอเฮาเน้นให้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็พ่อมาหอดน้อยปกตินะคะ เลขที่ออกคือ 98 นะคะ 98 ตัวนี้ก็เป็นตัวเน้น จังๆอีกคือเก่านะคุณผู้ชม น้อย รับทรัพย์กันเต็มๆสองน้อยรวดไปแล้วนะคะ พอมาน้อยที่3นะคะน้อย VIP เลขกับเขาเต็มๆอีกนะคะสำหรับเลขตัวเน้นของพ่อเฮา27 ตัวนี้นะคะ3น้อยรวดเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นตัวเน้นทั้ง3น้อยเลยนะคะงวดที่ผ่านมาเลขเซียนวาปีปทุมปังอีหลีนะคะ ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะเรื่องงวดที่ผ่านมานะคะสำหรับลาวพัฒนากะ เฉียดไปแต้มเดียวนะคะ เพิ่นจัดให้32เลขออก42เนาะคุณผู้ชม แต่ว่าเลขห้าน้อยของพ่อเฮากะปังรัวๆรับทรัพย์เต็มๆนะคะ ผู้ใดได้โชคได้หมานหลายอยากแบ่งปัน เงินโชคเงินลาภนะคะให้พ่อเฮาค่าประกงปากกาครับกับข้าวกับน้ำกะ ติดต่อมาได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ ที่ทั้งช่องเฮาได้ให้ไว้นะคะ ขอหมายเลขบัญชีของพ่อเฮาได้นะคะ แล้วก็จะให้พ่อเฮาเป็นคนบอกอีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ได้โชคได้หมานหลายนะคะ ผู้ใดบ่ท่านใดนะคะ ก็ลุ้นแนวทางกับพ่อเฮาต่อเลยนะคะคุณผู้ชม ผู้ที่ได้ไปแล้วรับทรัพย์ ใส่เงินบ่ท่านเบิดนะคะ งวดนี้ก็ลุ้นต่ออีกคือกันนะคะ จะได้เป็นตัวใดแบบใดนะคะ งวดนี้พ่อเฮาบอกว่า ห้าน้อยมั่นใจคักคือเก่านะคะเชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีไหมล่ะ
ค่ะ กินข้าวแลงข้าวงายไป
กินแล้วเหรอแม่ลูก
ค่ะ ตอนนี้ อากาศก็อุ่นขึ้นแน่จักหน่อยเนาะพ่อเนาะบ้านเฮาเนาะ
เออ
<laughs> พ่อเป็นตาอยู่แน่
แปลงได้ถือแน่บ่น้อย
<laughs> โอ้ยพ่อ
<laughs>
อัน
เออ
FC ก็สิได้นำพ่ออยู่มั้งแต่ว่าหนูเป็นคนเสนอแนวทาง
โอ้ยเข้าทั้งสามน้อยอะโลดบ่ถือก็จักสิว่าจังไดเนาะ
แม่น ปัง ปังคักปังแน่เนาะพ่อป๊าดน้อย
เอ
น้อยพอเฮาปังคักปังแน่สามน้อยรวดเลยนะคะงวดที่ผ่านมา
อ เมื่อ เออ
โพดอีหลี
มื้อวานนี่ก็เข้าสามน้อยอีกแม่ล่ะ
ปังคักเนาะพ่อเนาะเลขรายวันของพ่อเฮาปังเนาะค่ะแต่ว่าลาวพัฒนางวดวันพุธก็หลุดไป
มื้อนี้เขามื้อนี้เขาน้อยหนึ่งว่ามื้อนี้
ค่ะ จะสามน้อยรวดแล้วก็สลับแม่นบ่พ่อ
เออ
กะปังคือเก่าเนาะค่ะผู้ใดได้โชคได้มานะคะได้โชคหลายอยากแบ่งปันให้พ่อเฮากะติดต่อตามเบอร์ที่พ่อเฮาเคยให้แล้วก็เบอร์ของแอดมินก็ได้นะคะผ่านแอดมินหนูเป็นคนเสนอแนวทางอย่างเดียวพ่อเพราะว่าถ้าไปเล่นนำครูอาจารย์บ่ได้ดอกคนเสนอ
เออ แม่น
บ่มีเงินกินข้าวพอดี <laughs>
<laughs>
อันนี้เฮาถ้า FC ได้โชคได้หมานหลายเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นก็สิแบ่งให้เนาะพ่อเนาะแม่นบ่
อืม
คนเฮาแต่ว่าถ้าเพิ่นถูกน้อยก็บ่เป็นหยังพอได้ซอยกันไปนะพ่อค่ากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ
บ่ถือกันบ่ถือกันแต่เล่าล่ะผิดแต่ละแต้มให้ 32ออก
เฉียด เฉียด เฉียดนิดเดียวเนาะพ่อเสียดายคักลาวเนาะ
42 บัดนี้โอ้ย <laughs>
หลุดแต้มเดียวอีกแล้วเนาะพ่อขึ้นแต้มเดียวแหม
โอ้ย
โอ้ยจะแม่นโพดมันโพอัน
ตาเหลียใจคักเลยให้
อืม อันของพ่อน่ะอันทวนให้ FC เฮาแหน่ก็ได้พ่อ อันหมายเลขของพ่อแหมหาเพิ่นได้โชคได้หมานก็พ่อหาเพิ่นได้หลายถ้าเพิ่นได้น้อยก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะเลขรายวันส่วนมาก
เออ
ก็แล้วแต่ เดี๋ยวนะ
อันศูนย์นี่ศูนย์ใน
เบอร์ ธกสพ่อ
020
เด้อถ้าผู้ใดได้โชคได้หมานหลายนะคะอยากแบ่งน้ำใจค่ะกับข้าวกับน้ำซอยพ่อเฮาพ่อทองดีเฮาเพิ่นกะบ่มีหยังให้มีแต่แนวทางเนาะพ่อเนาะกะโอนเข้าธกสของพ่อเฮาได้เลยนะคะ
อืม แม่นจั่งซั้นล่ะลูก พ่อก็ให้ตัวเลขให้ความคิดปัญญานั่นล่ะ
อัน ค่ะเอาเบอร์หมายเลข
อยากให้ FC ถือกันล่ะ
ค่ะหมายเลขอะไรนะพ่อ020
020
ค่ะ020
เออ
แล้วก็
116
116ค่ะ
213
213แล้วก็
465
465ค่ะครบแล้วนะพ่อ
เออ
ค่ะพอท่องดีอุ่นเจริญนะพ่อเนาะถ้าผู้ใดได้โชคได้มานหลายนะคะ
เออ เออ
อยากแบ่งปันค่ากับข้าวกับน้ำให้พ่อเฮาซอยเลี้ยงหลานนะคะกะซอยพ่อเฮามาได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วแต่น้ำใจนะคะ วันนี้ตามแนวทางของพ่อเฮาในงวดวันศุกร์ที่24เนาะค่ะพ่อเอาหวยลาวก่อนนะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
เออ เออเออ เออ เอาหวยลาวก่อนล่ะ
หวยลาวให้มาตรงๆเด้องวดนี้เด้ออย่าเฉียดเด้องวดนี้
มื้อนี้ก็วิ่งเก้ากับแปดกับเขาหมดเห็นบ่
ค่ะแม่นอยู่เลขวิ่งเลขแล่นปังอยู่ อ้าว ลาวพัฒนาเลขวิ่งตัวไหนครับพ่อ
เลขวิ่งกัน7กับ9กันล่ะ
7กับ9ค่ะ แล้วก็
จับคู่เด้อบัดนี้
ค่ะ
97 92 95
97 92 95ค่ะ
เออ 91 71 72
91แล้วก็71แล้วก็72นะพ่อ
เออ
ค่ะ
แล้วก็75 85 82
75 85แล้วก็82นะพ่อ
เออ
ค่ะเก้าชุดเก้าหางคือเก่าเนาะค่ะลาวพัฒนา ลาวงวดนี้ทำ 3 ตัวไหม
เลขสามตัว เลขสามตัวไปจักหางนั่นล่ะ
ค่ะ3ตัว
จับไว้หางเดียวเท่านั้นล่ะ
<laughs> พอได้ลุ้นเนาะพ่อเนาะ
<laughs> เออพอได้รุ่น
<laughs> ค่ะ
2297นั่นล่ะ
297ค่ะ
เออให้ตัวเดียวนั่นล่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะพอเฮากับมักมันแสดงว่ามันใจตัวเดียวได้นี่มันบ่พ่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวหนูทวนตัวเลขของพ่อก่อนนะคะ งวดนี้ลาวพัฒนาเซียนวาปีปทุมเฮาเนาะค่ะเพิ่นจัดให้คัดให้นะคะ9ชุด9หางชุดเต็มคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เออ
มี9ชุด 9หางแล้วก็เลขจับคู่พอเฮาจัดให้มี97เบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชม97
เออ
92 95 91 71 72 75 85แล้วก็82ถูกต้องนะพ่อ
เออถูกต้องละ
แล้วค่ะเลข3ตัวฟันหางเดียวเน้นๆคือ297นะคะ ทีนี้ก็เน้นให้เป็นช่องเราหน่อยครับพ่อนึกว่านี้
บัดนี้ตัวเน้นมันละลาบัดนี้
ค่ะ
มี97 92
ฟันไปที่97 92ค่ะ
71 72
แล้วก็71แล้วก็72ค่ะพ่อ
เออกันไว้ตัวหนึ่งแล้วล่ะกันไว้73ตัวหนึ่งเด้อกัน
อ๋อตัวกันนะพ่อมีตัวกัน
เออ
แสดงว่ายังมักอยู่ด้วยนี่ ปกติ
แมน
ก็พ่อเราให้ กันอีกตัวหนึ่งนะคะตัวกัน คือ73นะพ่อเนาะ ย่านโดดมาอีกเนาะพ่อ
เอออะไรลูก เออตัวเดียวนั่นล่ะกันไว้
ค่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับเลขของพ่อเฮา ตัวเน้นเป็นที่น่าจับตาเนาะพ่อเนาะตัวเน้นคือตัวมากคักเนาะค่ะของพ่อเฮาเนาะค่ะ ในงวดนี้ก็ได้ต่อไปก็จะเป็นฮานอยนะพ่อ
เออฮานอยลูก
แป๊บหนึ่งนะคะพ่อเดี๋ยวหนูเอาฮานอยมาเขียนกัน อึบ แป๊บนึง เดี๋ยวจัดแจงแป๊บหนึ่งนะคะฮานอย เลขฮานอยของพ่อเฮานี่ แทบจะบ่พลาดเลยเนาะพ่อเนาะเดินดีขนาดเลยเนาะ
โอ้ยเดินดีไหมลูกพอจังว่า
แม่น สูตรฮานอยของ
100% ยังว่าน้อยนี่
สูตรฮานอยเซียนวาปีเฮาเดินดีอีหลีเด้อค่ะตั้งแต่ออกกับช่องเฮามา แทบจะบ่หลุดเลยนะพ่อเนาะเลขฮานอยแหม
แม่น
เดินดีขนาดเลยค่ะแสดงว่าดวงเฮาเข้ากันคักพ่อแสดงว่าดวงใกล้
ทุกมื้อเฮ็ดมานี่ตั้งแต่จันทร์ฮอดวันอาทิตย์ฮอดวันเสาร์บ่หลุดจักเที่ยบ่เข้าก็เข้าเที่ยละน้อยสองน้อยอยู่
<laughs> พ่อ ค่ะ แม่นเป็นตาปวดเนาะพ่อเนาะสำหรับคนนั้น ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะเอาฮานอยงวดนี้วิ่งตัวไหนคะพ่อ
วิ่ง7กับ8ล่ะ
7 กับ 8ค่ะพ่อ ทีนี้จับคู่ค่ะ
จับคู่มี8 1 9 1
8 1 9 1ค่ะพ่อ
แบบนี้ก็9 6 8 3
96แล้วก็83ค่ะพ่อ
8 2 9 5
82 95เนาะค่ะ
แบบนี้ก็ 7 3 7 1
73แล้วก็71ค่ะพ่อ
70
แล้วก็70ค่ะ
94
94ค่ะพ่อ
10 หางอ่ะล่ะลูก
10ชุด10หางคือเก่าเนาะค่ะ งวดนี้น้อยมี3ตัวบ่คุณพ่อ
บ่ <laughs>
<laughs>
บ่จับเลยลูก3ตัว
พอเฮามั่นใจเลข2ตัวเนาะพ่อเนาะ2ตัวก็ให้มาจังๆให้เข้าจังๆกับพ่อแล้วเนาะพ่อเนาะ สูตรของพ่อเฮาเนาะค่ะ
ว่างั้นคันมันจับกับเขาอยู่ดอกมันยังบ่จับพอกับมักหลักร้อยเป็นหลักสามมาแล้วมันยังมา3 3 3 3 3 8แม่พ่อก็ให้นี่ใน38แม่
<laughs> เออพอเฮาเพิ่นเลข
ว่างั้นอันน้อยมือนี่มันก็ออกอยู่
ค่ะ
แต่ว่าพอแล้วบ่จับ
เลข รายวันของพ่อเฮาก็เดินดีนะคะโอเคเดี๋ยวหนูทวนตัวเลขของพ่อแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยเน้นในแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะ เลขฮานอยพ่อเฮาจัดชุดเต็มนะคะคุณผู้ชมอย่าคิดว่าหลายเด้อค่ะเด้อเพิ่นจัดชุดเต็มให้ซื่อๆนะพ่อชุดเต็ม10ชุดนะคะ มี81 91 96 83 82 95 73 71 70แล้วก็94ถูกต้องนะพ่อ
ถูกต้องละ
ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยค่ะพ่อในงวดนี้ฮานอย
เอาเน้นให้หาหางคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
เออ81 82
เน้นไปที่81แล้วก็82ค่ะพ่อ
73
แล้วก็73ค่ะ
71
แล้วก็71ค่ะ
70
แล้วก็70ค่ะ
เออนั่นล่ะหาหางนั่นล่ะ
ชุดหาหางนะคะ เลขตัวเน้นเป็นที่น่าจับตาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าเป็นตัวที่พ่อเฮาคัดออกมาให้แล้วเนาะค่ะพิจารณาได้เลยนะคะตัวตรงคือตัวเน้นเนาะพ่อตัวกลับคือตัวกันคือเก่าเนาะพ่อเนาะสำหรับเลขของพ่อเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็ฟันให้น้อยๆเน้นๆผู้ใดมัก
ว่างานของเฮาก็เข้าหมดเด้ว่างานตัวเน้นมันบ่พลาดจักเที่ยดิ
ค่ะ เขารัวๆเลยนะพ่องวดวันพุธที่ผ่านมานะคะสำหรับงวดนี้เป็นงวดวันศุกร์กับเลข
ผ่านมาว่างั้น
ค่ะ ให้เลขของพ่อเฮาแตกรัวๆเขารัวๆยกช่องอีกคือเก่านะคะท้ายสุดสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยกับพ่อขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เออโชคดีล่ะเออ
ค่ะท่านผู้ชม ก็ จะสรุปตัวเลขของเซียนวาปีปทุมนะคะ งวดวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ งวดนี้พ่อเฮาจัดให้คัดให้เน้นๆคือเก่านะคะ หวยลาวพัฒนาพ่อเฮาจัดชุดเต็ม 10 ชุดเต็มของพ่อเฮางวดนี้ 10 ชุด 10 หางรวมถึงตัวกันนะคะ แต่ว่าพ่อเฮาก็ได้เน้นให้แค่4ชุด4หางนะคะท่านผู้ชมพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อตัวเน้นพ่อเฮางวดนี้นะคะ เพิ่นเน้นให้4ชุดคือ 97 92 71 แล้วก็72 เน้นๆนะคะงวดนี้พ่อเฮามีเลข 3 ตัวให้หางเดียวนะคะ คือ 297 เน้นๆนะคะคุณผู้ชมนี่คือสูตรลาวพัฒนานะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรพ่อเฮานะคะ แล้วก็เลขฮานอยงวดนี้พ่อเฮาก็คัดให้เน้นๆคือเก่านะคะคุณผู้ชม ชุดเต็มของพ่อเฮา10 ชุด 10 หางนะคะ มี 81 91 96 83 82 95 73 71 70 แล้วก็94 นะคะ พอเฮาฟันให้หาชุดหาหางนะคะ คือ 81 82 70 73 แล้วก็71 นะคะคุณผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ สูตรฮานอยแล้วก็สูตรลาวพัฒนาของเซียนวาปีปทุม งวดวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ ผู้ใดมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศหยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ